สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะชงกาแฟแคปซูล espresso นะครับ แต่ในที่นี้นะครับผมมีการเตรียมนม ไว้แล้วนะครับ อยู่ที่ 200 ซีซีนะครับ ซึ่ง เราได้ใช้ถ้วยตวงประมาณนี้นะครับ แล้วเสร็จแล้วนมเราก็เอาไป อุ่นด้วยไมโครเวฟนะฮะ คราวนี้นะครับ เราจะใส่กาแฟแคปซูล espresso นะครับลงไปนะครับ ที่ระดับหนึ่งนะฮะ นี่นะครับใส่เข้าไป espresso ปุ๊บ แล้วเราก็จะ ปิดนะครับ เดี๋ยวลืมเสียบปลั๊กนะฮะ เราก็จะปรับไปที่ระดับหนึ่งนะครับ ระดับหนึ่ง อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ กด อ๋ออย่างนะครับมันยังขึ้นเป็นสีแดงอยู่ ต้องรอให้เป็นสีเขียวนะครับ ปรับมาที่ระดับหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง เพิ่งเสียบปลั๊กนะฮะ อาจจะใช้เวลานิดนึง สีเขียวแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เลื่อน ตัวนี้มานะครับ ก็มาดู ว่า มันจะ ใช้ได้นะฮะใช้ได้ไหม คล้ายๆนะ มันก็พอได้ฮะ พอได้ เหมือน แต่ว่ามันเป็นชั้นไม่สวยนะครับเหมือนกับตัว คาราเมลมัชชิอาโต้เมื่อวานก่อนนะครับ แต่มันก็พอใช้ได้เอาเริ่มเป็นชั้นละเริ่มเป็นชั้นละ นะครับคือที่เหตุต้องทำแบบนี้นะครับก็คือตรงแคปซูลนมนะถ้าเราอยากจะประหยัดนะฮะ เราลองใช้ตัว espresso เนี่ยนะครับมาผสม กับนมที่เรามีอยู่นะครับ เราก็จะได้ แคปซูลเพิ่มขึ้นเท่าหนึ่ง อันนี้เป็นไอเดียนะผมว่าหลายคนก็เคยลอง น่าจะลองทำเดี๋ยวเราลองมาชิมกันแต่หน้าตามันจะ ไม่ค่อยสวยนะแต่เดี๋ยวดูรสชาตินะครับ พอได้นะพอได้ เพราะว่ามันจะไม่มีความหวานนะฮะก็จะเป็นกาแฟนมข้นๆนิดหนึ่งนะครับ ก็ จะประหยัดแคปซูลได้นะครับจะเอา espresso มาใส่นม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ